สวัสดีค่ะ สวัสดียามเที่ยง <laughs> ดูดู เพชร ดู <laughs> วันนี้เครียดอีป้อบอกอีป้อไม่ได้พาไปเที่ยวบอกเพชรโวยวายโวยวายค่ะนะคะ <laughs> แปรนแปรน อีป้อพาผมไปเที่ยวหน่อยไม่ได้ไปเที่ยวอะสัโอ้ย <laughs> ดูดู เป็นไรเพชรเอาพิการโวยวายแล้วพิการเพชรเป็นไรเพชรโอ้ยเพชรพัน โอ้ยเสียงดีใจวันนี้ได้อยู่กับพี่ครับนะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาสามพี่น้องกันครับ ห่าวแท้เนาะ ดูดู <laughs> โอ้ โอ้ย แปรนแปรนมาแล้วครับดูดูดู <laughs> ห้าวอะไร ไอ้บอกว่าป้อบอกว่าดื้อให้อยู่นี่แหละจำกัดพื้นที่สักหน่อยแม่ปล่อยไม่ได้นะแม่เดี๋ยวนี้วิ่งไปหาพี่ปุ๊กกี้ใหญ่เลยนะแม่ โอ้ย ดูโวยวายโวยวาย ดูอยากปล่อยผมผมจะไปหาพี่ก้าน <laughs> ห้าวอะไรเทะดูพี่ก้านก็อยากมาหาน้องแม่ดูมาเพชรมาเพชรมาอยู่กับพี่เร็ว <laughs> โอ้ย ดูเอาเอาเอา ดู <laughs> ดูเอาโอ้ย สนไม่เบานะแม่ผมไม่ดื้อครับ <laughs> ผมไม่ดื้อนะครับแม่ นั่นนั่น โอ้ย <laughs> จะทำยังไงจะทำยังไงเอาเอา ดูเอาเอา โมโหโมโห โอ้ยโอ้ย จะวิ่งทำ โอ้ย จะวิ่งทำไมเพชร เอาพี่ก้าน เห็นพี่ก้านนอนอยากไปหาพี่ก้านบ่เพชร สามพี่น้องนะคะเอาเอา วันนี้อากาศร้อนนะคะแม่ อยู่ร่มนี่แหละเพชรไม่ต้องไปไหนหรอกดูพี่ก้านนอนรอ เมื่อไหร่เนาะน้องจะมาเล่นกับผม โอ้ย พี่การเรียบร้อยแท้นอนนะคะนี่ดูน้องดูพี่ดูพี่เพชร หญิงกบดูพี่หน่อยเร็ว พี่เรียบร้อยขนาด ตัวเองอะไรสนแท้เพชร <laughs> ไม่ต้องมาอ้อนเลยไม่ต้องมาอ้อนเลยไม่ไปหรอกไม่ปล่อยไปหรอก โอ้ถ้ามีคอกนี่คงดีเลยนะแม่ปล่อยอยู่กับพี่การสบายนะแม่ <laughs> เดี๋ยวนี้ปล่อยไม่ได้นะแม่ตะเลิด ไปอยากไปหาไอ้วิ่งเล่นนะคะแม่ ไอ้ ไม่มีที่วิ่งเล่นแล้วนะคะถ้าปล่อยนี่ก็จะไปบ้านพี่ปุ๊กกี้นะคะฝั่งนี้ก็เดี๋ยวก็มีคนมาอยู่นะคะแม่ปล่อยไม่ได้แล้วพื้นที่จำกัด <laughs> วิ่งเล่นเหมือนเดิมเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะเพชร พื้นที่แคบแล้วนะครับนะคะถ้ามีคอกคงดีนะคะจะปล่อยน้องอยู่กับพี่การแล้วก็หญิงกบอยู่ในคอกเลยนะแม่ <laughs> คงจะได้ยินเสียงแปรนแปรนทั้งวันเลยแม่ <laughs> ดูดูดู เพชรเอ๋ยเพชร แม่ แม่ ดูดูแม่ดูดู จมบ้าพลังแน่น หญิงกบบอกว่าจะวิ่งทำไมเพชร อยู่นิ่งๆไม่เป็นเหรอดูพี่ยืนนิ่งอยู่ จะซนหลายเพชรเอ้ย ดู <laughs> หญิงกบบอกว่าเพชร เจ้าเป็นอะไรนะเพชร พี่ไม่อยู่ด้วยแล้ว <laughs> สงสารหญิงกบจังทำหน้าโอ้ยโดนน้องเตะหน้าไปเลยทีหนึ่งเพชรเอ้ยเพชร หมดแรงแล้วอ่านอนนอนนอนเห็นไหมพี่ก้านนอนแล้วอ่านอนลงแล้ว เฮ้ย ตาก็จะหลับแล้วครับ ดูสายตาแม่ดูสายตา ตามองตา สายตากระจ่องมองกัน <laughs> แหม อายด้วยบอ ทั้งเหลือกทั้งอยากหลับครับแม่ นอนลงนอนลงครับ ชมความน่ารักนะคะของสามพี่น้องนะคะยามเที่ยงเที่ยงนะคะ วันหยุดวันพักผ่อนค่ะนะคะแม่เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ